สรุปว่าเราจะไปตลาดหลัก14นะคะ อันนี้หอยยังคะแม่
ปลาเพียเด้อปลาเพียเด้อ
ปลาเด้อปลาเด้อ โอ้ปลาหลายหลาย อ๋อโอเคเอาไปชิมเอาไปชิมใส่นี่ก็ได้ค่ะ
แตกเด้อแตกเด้อ
กินได้เลยเนาะ
เออกินไหลเลยฮะปีมันไหลออกเบิดมันยังแต่ลูกมัน
13เนาะ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
มันนานเด้อกุ้งกันหลายไข่มดแดง จะแซ่บ
คนลาวเอิ้นไข่เหนียว
โอ้ยคนเห็ดปลาคืองามแท้ แวะกิน กาแฟสักหน่อยนะคะกาแฟอเมซอนที่ลาวว่าจะรสชาติเป็นไงเนาะ มีทุกอย่างเลยอ่ะจัดร้านงามงามเนาะ อันนี้อีหยังคะเนี่ย
อันมะม่วงแผ่น
โอ้แผ่นใหญ่เนาะ ก็คงเปรี้ยวๆนี่แหละเนาะ อันนี้ละวะเป็นตะแซ่บ
มะม่วง
มะม่วง
กรอบ
อันนี้มะกอกโอ้ โอ้นั่นนี่อีหยังคะเนี่ย
อันนี้มากระทั่ง
ทัน ปอกให้อย่างดีเลยเนาะ เอา คือจะเปรี้ยวอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เอามันจะ เท่าใดค่ะ
10,000 กีบ
10,000
ใส่หลายๆเด้อ
หลายๆเด้อจัดร้านงามงามเนาะ
เดี๋ยวนี้
ขอบใจ
เออมันจะแซ่บเนาะ
กินกับสุด
แหนมเนืองเป็นสูตร
โอ้ชุดเลย
ขอบใจเด้อเจ้าขอบใจหลาย
เราอาจจะไปเดินตลาดสักหน่อยนะคะ เย็นนี้ตลาด อาจจะเป็นตลาดหลัก14หรือเป็นตลาดปากเซนะคะ เดี๋ยวรอดู น่าจะตลาดหลัก14แหละค่ะเนาะเพราะว่าหลัก14ยังไม่เคยได้เดินจริงๆจังๆเลย สาวขายกาแฟงามนะ <laughs> แต่ต้องสั่งปั่นมันได้กินได้ทั้งหมดเลย สดชื่นมันอยู่ไทยแหละ โอ้ช่วงนี้เด็กนักเรียนเลิกเรียน รถเยอะมากเลย สรุปว่าเราจะไปตลาดหลัก14นะคะ ใกล้จะถึงแล้วในข้างหน้า ดูบรรยากาศระหว่างทางไปค่ะ น้ำสัก มีน้ำด้วย โอ้ร้านนี้ร้านใหญ่ มีทุกอย่างเลย น่าจะหาอะไรกินอยู่ในตลาดหลัก14แหละค่ะ ของอยากกินของแบบ ของชาวบ้านนะของท้องถิ่นนะคะ โอ้รถไหล แล้วนี่ตลาด ไป ตลาดหลัก14ใหม่ ตลาดหลัก14ใหม่ด้วย ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ข้างในก็ประมาณนี้ เออสาวๆสาวๆ <laughs> ผู้สาว อ่ะฝากรถจักรก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัย ค่ะถึงแล้วตลาดหลัก14เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน วันนี้มาทันไม่มืด เดี๋ยวเราเริ่มเดินทีละแถวเนาะแถวนี้ก่อน โอ้ปิ้ง
จริงจริง แซ่บเลย
เป็นตาแซ่บ มันขายกันงาน อันนี้เออนี่อย่างค่ะแม่ ขำ
ป้ากุ้งป้ากุ้งเด้
โอ้
อ ป้ามันมาละพันน่ะ
ต้มไปเนี่ย
ต้มแล้วแหละ
ต้มแล้วอ๋อต้มแล้วเอานี่หน่อย
ต้มแล้ว เอาบ่ อันนี้เอิ้นนี่อย่างค่ะคือกันไหม ถั่วฝนบอก
ตัวผลนี่กัน
แกงมันนะเอาสามมัด สามมัดเนาะ
อาหารพัดเป็นยังนะ
5,000ได้มันพอดี
เอาหมดไหม
5,000
5,000 ใจเด้อ
ตัวผล
ถั่วคน อันนี้หอยยังค่ะแม่
ห้อยอันนั้นห้อยเขาเอิ้นห้อยตาเด้อห้อยอยู่ในน้ำคลองเลย
หอยน้ำของ
เออมันบ่คมบ่หยัง
โอ้ปลา
แม่ ลืมแน่นี่แน่ชีนี่โอ้ แม่ แล้วบอกให้เรามาเอาอันนี้ได้แล้ว
ตัวนี้เรื่องว่าท่าไปเด้อท่านว่างาน
สด สดอีหลี
ใจเงินเด้อ
ใส่มือเด้อ โอ้ ปลา ปลา
แซ่บ
สารพัดปลาเลยเนาะ <laughs> ปลาก็หลายแต่เนาะ อันนี้เอิ้นปลาอย่างค่ะแม่เนี่ย
ปลาดังน้ำปลาดังน้ำ
หาง ปลาดังหาม
ผมไม่รู้จักเลยพอเพิ่งเห็น
ไม่รู้จัก <laughs> ไม่เคยเห็นค่ะ <laughs> โอ้หลายคักเนาะ ปลา
เราต้องหาคน
เป็นกองเลย ก็เฮ็ดให้พร้อมเลย
ปลาเพียเด้อปลาเพียเด้
ปลาเพี้ย
อ ปลาเพียใหม่ๆบ่
จะแซ่บ
ซีมอยู่ครับมันมีครัวเห็ดเลย โอ้ยงูเลย
ปลาเด้อปลาเด้อ
โอ้ปลาหลายหลาย
ปลา
เป็นแถวเลย
ยัง30
โอ้ ยังใหญ่เลย
โอ้แล้วแม่เอ้ยสองหน่วยหาสองหน่วยหาเด้อ
อันนี้อย่างค่ะ
ข้าวโพดจ้า
ข้าวโพดป่ะค่ะ มันขึ้นหน่อยแท้
ห่อตามใบมัน
เขาห่อเออน่าลองน่าลองอะไร
เอาจาก
เอิ้นอะไรอย่างกัน
เอิ้นมานี่อย่างค่ะ
ห่อกาบ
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 ขายจังไดค่ะ
อันหา
ใส่นี่ก็ได้อะ
มันมีอย่างข้างใน
ข้าวโพด
เป็นข้าวโพดทางในใส่เห็ดใส่อหย่างบ่ค่ะใส่น้ำตาล
ใส่แต่มะพร้าวตาลข้าวโพด
อ๋อโอเคเอาไปชิมเอาไปชิมใส่นี่ก็ได้ค่ะ 5,000เนาะ
แป้งเด้อแป้งเด้อ
โอ้
ปลาเพียปลาโพนเด้อ มาขอขวด20,000 20,000นะ
เคยเห็นเยอะขนาดนี้ โอ้อันนี้ เสียบไว้อย่างงามเลย ขังขัง จ้อยมันทั่วบ่แซ่บเนาะโอ้
เฮ็ดเพื่อ
นี่ เฮ็ดอะไรอย่างนะคะ
เฮ็ดเฟืองเขา
เฮ็ดเพื่องเขา
โดย
โอ้ไม่เคยเห็นเลย
เฮ็ดเฟืองธรรมศาสตร์เท่านี้
ป้า
ไม่ใช่ไหนกินครับ
เขาเอาไปแกงไปอีหยังนี่ล่ะ
ไปแกงไปต้มคือเฮ็ด
แม่น
ทั่วไป เป็นตาแซ่บค่ะ
มันหอม
ไม่เคยกิน เออพริก
คือไง
ยาวคืองามแท้
งามเลย
ยาวเรียวด้วย ยาวเรียวยาวตรง
หอย หอยดูหอย
โอ้อันนี้อย่างไง
ยังได้ปลาเด้อเขียดเด้อหอยเด้อ
ปลา ได้เนาะ
เขียดเขียด
เป็นหนามันเนาะ
ขอบใจ
แก้มแก้มจ้าเกี่ยงบ่สองบาท ยอดหวาย
ฮะ
ยอดหวาย คิดว่านะเดาเอาอีกแล้ว เดาเอาอีกแล้ว โอ้นี่อย่างนี่ นกว่ะโอ้ไข่มดแดงแม่ 5,000ได้หลายเนาะ5,000เนี่ยอยากกิน <laughs> บ่มีครัวเห็ด อันนี้นกบ่ค่ะ โอ้
ข่าวดีข่าวใหม่ สำหรับท่านที่เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพฟังทั้งนี้
รีวิวอีพึ่ง
ยาดีมีคุณภาพยาพื้นเมืองลาวมา
ป้าบ่ซื้อเพิงบ่เออเพิงเด้อหน่อไม้เด้อ
อ๋อพึ่ง
ตัวนั้นหัน18,000
8,000
เออตัวนี้หัน15เอา13ก็เอาตีตัวนี้ตัวนั้น15ก็เอาตี
กินจังไหน
หาไปปิ้งเอา
อันนั้นนี่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้บ่
มันกินได้เลยป่ะคะ
กินไหลเลยคือกัน
กินได้เลย เดี๋ยวขอจับ
มันบ่เป็นหยังดอกนี่เด้นี่แม่มัน
บ่ต้องไปปิ้งกันเนาะกินได้เลยบ่
กินได้เลยเนาะ
เออกินไหลเลยฮะปิ้งมันไหลออกเบิดมันก็ยังแต่ลูกมันนี่
โอเคเอานี่แหละ
โอ้ปกติไปจอดนอนคือกัน
ให้น้ำกันก็ได้
ถ่ายน้ำกันถ่ายน้ำกันถ่ายน้ำกันเด้อ โอเค
ตอนนี้นะ
โอ้ยแซ่บเนาะ
อืม
ถ้าใดก่อนนะ
นี่ว่าตัวเป็น
ฮะถ้าใดก่อนนะลืมแล้ว
13,000 หรือ13,000
3
เออ ตัวนี้บ่18แม่
13เนาะ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
มันนานเด้อ
เออขอบใจหลายๆ
ไป โอ้ ปลาไก่สดๆนะ นี่ยังนี่ นี่แม่
อ๋อที่
ที่เคยเห็นมันแมงปอน้ำหรืออะไรสักอย่างจะแนวแซ่บๆเนาะ
ติดต่อนำทานหมอสายลมอรุณยาฟาร์มที่บ้านลมซับเหนือเมืองบาเจ
ปลา
โทรศัพท์
กุ้งกันหลายไข่มดแดง จะแซ่บเห็ดหูหนู ปลูกเองมาเนาะ บวบ ผักแม่
ผู้สาว
ผู้สาว เอาผู้สาวคือจะหวานโอ้หอยแม่ โอ้อันนี้หอยอย่างค่ะแม่
หอยปัง
หอยปังใช่ไหมหอยนา
หอยหน้าหอยบึ้ง
หอยนี่
โลเท่าไหร่ โล15 โล15ที่เดือดสายของ
เฮ็ดกินเธอนะ
แซ่บแดงนี่
เปียก ปลาคอโอ้ ปลา ที่นู่นน่ะ
เทียม
ปลา นี่ได้ตัวนี้ได้45โอ้ หลายค่ะ ปลาคอใหญ่
ได้โลเหรอ ได้โลเหรอ
ถั่วดิน
แค่ตัว
โอ้ไก่สดๆปลาก็สดไก่ก็สด แซ่บ สดสดอีหลีสดสด <laughs> เป็น
ก็หวย
ปลาข้าวจัก
ยัง
โอ้หนังวัวหนังวัวหนังควาย เป็นตะแซ่บเอออันนั้นเต็มเลยอ่ะมันเขาเรียกอะไรอ่ะ
เอื้อนอย่าง
เออนี่อย่างค่ะแมงนี่อย่างค่ะ
แมงละงาม
แมงน้ำ
แมงละ แมงละงำ
เอื้อนที่กัน
เดี๋ยวจำชื่อก็ได้เนาะเออนึกคือไทยเนาะ
คล้าย
จำชื่อก็ได้
คนลาวเอิ้นไอ้แนว
เนียว
อีสานเนี่ย
ละงำใจหลายๆเด้อ เป็นคนใจดีเนาะ
พันหนึ่ง
เฮ็ดหยังกินล่ะเนาะ โอ้อันนี้มีน้ำผึ้งอันนี้มีน้ำอ่ะ
เขาไม่น้อยหอม เขาไม่น้อยเขาอะไรละชอดซ้ำส่งข้าซื้อยา
แล้วข้าวกวางหอมได้ข้าวกวาง ข้าวกวาง
นี่
เขาเรียกข้าวโอ
รังใหญ่เลย
้
มีที่พึ่งรังใหญ่
อันนี้ก็เขาคงไม่ได้แบ่งเนาะ
ใช่
เอาอันนั้นไปแหละพอดี อย่าว่าแล้วก็อยากกินแบบนี้
ใหญ่เกิน ออกไปกินสักแป๊บหนึ่งก็ได้
โอ้นี่ที่บอกเนี่ยที่อยู่ ตกแปด
อะไร
อันนี้เอิ้นผักอีหยังคะเนี่ย ผักกูดผักกูดผักกูด ขอบใจเด้อ
เต้เต้าเต้มา
มันบุบได้จำ
ผักกาดนะกระทัดนะ ไว้บ่
โอ้อยาก ที่เป็นแนวอยากเนาะ นี่อันนี้หวายของแท้
ซอยแน่
ครับ
เดไว้ งาดำบ่
อืม
มาถือซอยแน่มา
ไป ไปโอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ
เนาะ ไก่ใหญ่ใหญ่เนาะ ขวาค่ะขวา
เดี๋ยวนะออกข้างเลยข้างนอกเลย
ยังเหิงยังเหิงมันบ่เอาหอยข่อยอยู่เฮือนกับ300-400มันยังบ่เอา
นี่เกียร์
เออ
เกียร์
บ่เอาอยู่เว้าเรื่องซื้อมันบ่มีเงินซื้อที่
ทอดกรอบ
ของข่อยมันยังบ่เอาอยู่เฮือน 300-400มีแต่ว่าบ่เอา
ย่างเลย
เขาย่างกินสิ
ย่าง
หอยนี่แม่
ไอ้เนี้ยอย่าง
หอยนี่
พูดเอา
คุณเอาติ
พูดเอา ที่เราเจออยู่บางเวียงอะ อืม อืม ออกเลน
เล่นนี่วะ สะออนปลาเนาะ
ปากเลย ไม่มีที่ทำกิน
กุ้งกอง5,000เด้อปลาเด้อ เยอะเลยเนาะ โอ้ยคนเห็ดปลาคืองามแท้
ปลาแซ่บเนาะ
ผู้สาวเห็ด ปลาคือสิหวานเนาะ ฝนมีดพร้อม
ไป
ฝนมีดพร้อม
รีบไปเลย
ไปดีกว่า
ไปโอเค
แก้มจะขายปลาบัวไหลไม่เงินสิลุยเงินสิลงไป
ไปโอเค
ส่วนใหญ่เป็นอาหารแบบของสดๆอ่ะผักสดหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็สดหมดเลยเนาะบางทีก็เป็นของชาวบ้านหาอย่างผึ้งอย่างอะไรเนี่ย อุดหนุนกันไปนะคะ ติดตามชมกิจกรรมแล้วก็การเดินทางของโอปอนะคะพรุ่งนี้จะต่อรถไปดอนเดดดอนคอนคอนพระเพงน้ำตกหลีผีอะไรประมาณเนี้ยนะคะรับรองว่า สุดยอดแน่นอนค่ะ
เนี่ย
ปิ้งเอ็น
ปิ้งเอียนเออ
มันเป็นแบบกรุบกรุบกรุบอ่ะอร่อยมาก น่ากินมากเขาไปทอดมาให้ร้อนๆเลยมาชิมดูเอารสชาติของที่นี่เลย ปลาร้าข้าวหอม ดูภูเขาตรงนั้น เพราะว่าปกคานลงดีกว่านะ นั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน โอ้ สุดยอดเนาะ
อากาศ
ทรายเหมือนทะเลเลยอะสวยมาก ไม่คิดว่ามานครปากเซจะได้สัมผัสแบบนี้ ถ้าไม่ขับรถชมเมืองนี่จะไม่เห็นตรงนี้เลย